สวัสดีจ้ามื้อนี้พาเข้าป่าคือเก่าละจ้ามากับสาวตุ๊กยายหลวนคือเก่าละจ้ามื้อนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยจ้าที่ติดตามแม่ควรกำลังออเดิร์ฟหาแนวมีแห้งนะจ้า <laughs> อ้าวไม่ไง
เดี๋ยวเนาะนะ
เออเป็นหัว เขาไปไกลบ่ได้ดอกจ้าพี่น้องย่านถือเสียมเขา ถ้าอยู่ใกล้ละจ้ะ
มักไปเขาจะง่ายอย่างเดียว
จ้า อืม เดี๋ยวหัว
มักไปก็มี
อืม หัวกลมลมกิมลิม
เฮ้ยโง่ว่าที่ได้น่ะที่บ่น่ะ
อืม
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 คนไปเห็นที่แบบนี้ก็ได้มันจะสิง่ายอย่างเดียว
อืม
ข้างเงาได้แบบเรียนเขาไปในเงา ว่าไงดิพี่ โอ้ เจ้าหอนไปได้กูยังหอนงามงาบ
อืมหัวกลมลมกิมลิมดิ
อ่ะ
พี่น้องหัวมัน มันหัวผูกก็มีเด้อพี่น้อง
หมดแดงหมดแดงปลาเนี่ยปลาหมดแดงเลย
อืม โอ้กลมลงกิมนั่น มาอีกแล้ว อืม งามอยู่ จ้าหัวหนึ่งจ้ะอืม หัวแหลกแหกมา อาจบ่เห็นต้นคุดไปไหนเลยจ้ะ เพราะว่ามาแล้วก็ถ่ายเอง จ้าหัวงามอยู่จ้ะลงหลายของอยู่สองสามของหมดละ สวยจ้ะสวย จ้าอยู่ลึกๆพุ่นเลยจ้ะเครือ เครือใหญ่มากวันนี้ได้เครือมันบ้าน เย้ เสร็จแล้ว จ้าสวยอยู่จ้ะ แล้วอีกของหนึ่งอยู่จ้ะนี่หัวหนึ่งจ้า อืม จ้าสวยอยู่ ลงของสามของสี่ของพี่น้อง งามอยู่จ้ะ จ้าเห็นไหม อืม เอาลงเป็นปุ่ม จ้าอีกหัวหนึ่ง
คนเต้อฉันหาอยากซ้ำ
อืม จ้าลงอีกแล้วหัวหนึ่งเลยจ้านี่เออ
โอ้นี่ เอ้ยยายเลือกของที่สาเสียมบ่ถูกนะเฮา ว่า เอากับของดูคือกัน เมื่อนั้นเฮาลมเตะเปกคือกันว่า
เอ้ย นั่นจ้ะ
เฮาไปเขาไปหาไปคุดข้อคืออันบ่มีพี่ไก่คุดอยู่
เด้อจ้าเครือหนึ่งก็จะประมาณนี้ละจ้า สวยอยู่จ้า งาม นี่จ้า จ้าบไดทายตอนเอาขึ้นให้มึงเลยจ้ะ มันอยู่ข้างในบัดนี้ก็เลย เห็นมันหลายก็เลยออกมาเอากระตา กำลังลงหัวอีกแล้วจ้ะ งามอยู่จ้ะ จ้าลงอีกหัวหนึ่ง อยู่ข้างในเอายากแน่ โอ้ยหัวแตกเลย จ้าอีกหัวหนึ่ง ว้าย